สวัสดีจ้าเด็กๆ วันนี้พี่จะมาเล่นของเล่นอยู่ตรง ม้านั่งของเรา นี่ม้านั่งของเรานะ จะมาเล่น เรามาจะมาดูกันว่า เขาจะเดินได้ไหม เขาจะเดินได้ไหมอยู่ตรงม้านั่ง เขาเดินได้นะเด็กๆ
อืม
นี่
อ่ะ
ทีนี้พี่ช้างของเราจะเดินได้หรือเปล่า โอ้พี่ช้างของเราก็เดินได้
นี่
นี่ พี่ช้างของเราเดิน
มีเพื่อนเล่นนะน้องๆ
อยู่ตรงม้านั่งเขาเดินได้ด้วย
นี
นี่่พี่คิงคองของเราด้วย โอ้โห
ว้าว
คิงคองของเรา คึกคัก โอ้โห อันนี้พี่ พี่ช้างของเราติดนะ พี่ช้างของเราติดเก้าอี้ไปแล้ว นี่คิงคองของเรา โอ้โหล้มไปแล้ว นี่ ดูไดโนเสาร์ตัวนี้ นี่ ไดโนเสาร์กินหญ้าของเรา ดูเจ้าตัวนี้บ้าง โอ้โห โอ้โห นี่ นี่ โอ้โห คิงคองของเราคึกคักมาก นี่ โอ้โหไดโนเสาร์ตัวนี้ ล้มไปแล้ว นี่เขาเดินได้ช้างของเรา มาฝั่งนี้มาฝั่งนี้ฝั่งนี้ นี่ โอ้โห ไปแล้ว โอ้ช้างตัวนี้ของเรา เป็นไงเขาไปได้หรือยัง เขาจะเดินได้เหมือนเพื่อนไหม โอ้ฝูงช้างของเรา ฝูงช้างของเราติด อุ้ยไดโนเสาร์ตัวนี้ มาฝั่งนี้บ้าง มาฝั่งนี้ นี่ โอ้โห เขาไปล้มทับกันหมดแล้วเนี่ย นี่ โอ้คิงคองของเรา นี่นะ โอ้โห ฝูงช้างกับคิงคอง
โอเค
อืม โอเค อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พี่ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป สวัสดีจ้าเด็กๆ